กับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม มาเลยครับผมมาดู รถเก่าโบราณตัวนี้เลยครับนี่ฮะ สังเกตไหมครับมีเหล็กลากไว้ทำไมนะฮะ ในเมื่อรถ ขับมาได้อยู่นะครับขับมาถึงร้านนะฮะ คันนี้ก็ ปิดการขายนะครับ ปิดการขายเรียบร้อยแล้วมายังไม่ถึง ข้ามคืนเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เลยถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ นี่ฮะ วันนี้เราจะ จัดการนะครับ ส่งตู้รถบัสตัวนี้ฮะ เนี่ยไปทำเป็น บ้านหรือว่า ร้านอาหารร้านกาแฟนะครับ นี่ฮะเงาเงาเลยครับ นะฮะโอ้เมื่อวันก่อนนี่ก็ลงรีวิวไปแล้วนะฮะ อ่ะวันนี้ผมก็ยก ลูกค้าไม่เอาเครื่องนะครับ ไม่เอาเครื่องไม่เอาเกียร์ นะฮะแล้วก็เผาข้างนะครับ นี่ฮะ ถ้าใครจะหาแบบนี้อยู่นะฮะแบบตู้แบบนี้ผมแนะนำนะฮะ ให้หาเอาทั้งพวกคัสซีแล้วก็ล้อ ช่วงล่างนะครับเพราะว่าเวลาเราเคลื่อนย้ายหรือว่า มันจะค่าใช้จ่ายมันจะไม่เยอะนะฮะตัวนี้ คันนี้นะฮะ ผมจะไปส่งที่ จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ จะเชิงเชิงบุรีรัมย์ก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเขตเนี่ยผม มันติดกับเขต จังหวัดสระแก้วครับรถคันนี้นะ ตู้คันนี้นะฮะจะจะไปที่จังหวัดสระแก้วนะครับ นี่ฮะ เกือบสามร้อยกิโลครับ เดี๋ยวเราจะลากไปนะครับลากไป นี่ฮะ โดยใช้รถ เอฟ ซี ครับซุปเปอร์เสียของเรานะฮะ ออกงานประจำนะฮะรถร้อยสิบห้าคันนั้นก็แจ้ง จอดไว้เรียบร้อยแล้ว เนี่ยยางเก้าร้อยก็เดิมๆนะครับยังไม่ได้ถอดนะครับนี่ฮะมาดูครับ วันนี้ผมถอดเครื่องออกแล้วนะครับ นี่ฮะโล่งเลยครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ถอดออกง่ายครับตัวนี้ผมยกออกจากประตูเลย นี่นะครับ ยกออกจากประตูแล้วเพราะประตูมันใหญ่ ประตูมันใหญ่แล้วก็ ตรงนี้มันก็แค่ขันน็อตนะฮะเราก็ถอดน็อตถอดน็อตออกก็โล่งประมาณนี้เลยนะฮะ นี่ฮะเครื่องเกียร์ครับถอดออก ภายในก็เดิมๆครับยัง คงสภาพเดิมๆอ๋อตัวนี้ยังไม่ได้ออกเลย นี่ฮะ เหล็ก โอ้โหนี่ฮะลูกบล็อก ก็ยังอยู่นี่ ไม่มีใครเก็บเลย นี่ฮะ เดี๋ยวจะออกไปวันนี้ครับ ไม่ใช่วันนี้นะตอนเช้าครับตอนเช้าๆเลย เพราะว่ามันอยู่ไกลครับประมาณ ประมาณสามร้อยโลอ่ะ นี่ฮะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม เดี๋ยวไปดูนะฮะ ว่าเราไปส่งให้ใครนะครับ นี่ฮะตู้ นี่ฮะ ไปเดี๋ยวไปคอยชมครับ เดี๋ยวไปเจอกันหน้างานเลยครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.
We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
เนี่ยฮะ น่าจะถึงแล้วนะครับ ตอนนี้นะอะไรนะโอ้โบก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 เลี้ยวเข้านี่ครับเลี้ยวเข้านี่โอ้เขาบเสือเลยครับ <laughs> เนี่ยฮะพี่คนเสื้อสีดำเลยครับ โบกก็ไม่ฟังครับ <laughs> นะ รถวิ่งเร็วครับช่วงนี้หน้าเทศกาลครับ นะฮะไปเดี๋ยวเข้าไปครับ เข้าไป เข้าไปลึกไหมเนี่ย บ้านอะไร บ้านโคกเพชรหมู่สองนะครับ ตำบล ลำนางรองนะครับอำเภอ โนนหินแดงครับจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ ก็ เกือบติดกับ เป็นติดกับจังหวัด สระแก้วแล้วครับ นี่ฮะ ไม่ได้น่าจะไม่ได้ทำรีสอร์ทหรือร้านอาหารนะครับเพราะว่าเข้าในหมู่บ้านนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาจะมาทำน่าจะทำเป็น บ้านพักแล้วครับผม เนี่ยเดี๋ยวเขาไปอ่า หา ตำแหน่งลงครับไม่รู้ว่าแกจะพาไปลงไว้ไหนนะฮะนี่ฮะตามที่ เสื้อดำมาเลยครับ แถวนี้จะพูดอีสานนะครับ หรือว่าแถว จังหวัดสระแก้วก็บางพื้นที่ก็พูดอีสานนะครับโอ้ โอ้ นะฮะหมู่บ้านครับ
เอาไปเพื่อนเฮ็ดบ้านครับ
นี่ โอ้โห นี่ คนมาจากกรุงเทพกรุงไทยครับช่วงนี้ นี่ฮะเต็มเลยครับ เต็มตารางเฮือนเลย นี่ไปกินข้าวปลาบ่วะ บ้านหลังนี้ สงสัยจะไปหากินข้าวปลามั้งครับนี่ฮะนี่ฮะ ฝนตก เมื่อคืนนี้น่าจะฝนตกแรงนะครับเลยครับมาดู ทางยังไม่แห้งเลย ไปเดี๋ยวไปดูกัน ที่ หน้างานเลยครับ นี่ฮะถึงแล้วครับ เนี่ย บ้านสวนยายจวนครับ นี่ฮะ โอ้ สีถอยเขานี่เลยบ่ รถไถแล้วครับดัน แมนครับเอาหน้าเข้ามันปะ โอ้ หน้าจอดตรงนี้ โอ้เนี่ยฮะ เนี่ยฮะถึงแล้วครับ
เขาจะไปได้บ่หรอได้
ฮะ
ไป
รถไถมีบ่ครับรถไถ ต้องเอารถไถดันดากอ่ะ
อ๋อเราตามมันไทย
ครับ
เข้าทางนี้ ตอนนี้ครับ
อ่า อ่า
ลากไว้หาใจเม็ดนึง
อืม ต้องเอารถไถดัน นี่ฮะปลดปลดเล็กลากอยู่หันแล้วเอารถไถดันดากจอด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 เข้ามานี่เลย
เข้าทางนี้
แม่นครับเข้าทางนี้แหละ จะมาทำที่พักนะครับ ไม่แน่ใจทำแต่งสวนเหมือน ร้านอาหารเลย นี่ฮะ รถไถเดี๋ยวผมไปหารถไถก่อน ปลดเหล็กลากออกเลยพี่ นะฮะ บ้านครับนี่โอ้โหดูชอบ อันนี้ ถ้าจะมาทำเป็นบ้านบ้านสวนนะฮะ ต้องใจรักนะครับไม่ใช่ว่ามีตังค์อย่างเดียวนะครับพวกนี้ต้องใจรักนะครับใจรักนะครับ แต่ง ป้ายแบบ มาติดในห้องน้ำนะครับอันนี้ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ เนี่ยห้องครัว โอ้โหดูฮะ ป้ายสัญลักษณ์ หนังสมัยก่อนนะครับ นะฮะ ทำเป็นร้านอาหารหรือเปล่านะฮะแต่ตรงนี้ไม่ไม่ใช่เขตชุมชนนะครับเป็นหมู่บ้านนะครับตรงนี้ สายฝน มีที่นั่งชมวิวด้วยครับ สวนยางครับข้างหลังจะเป็นสวนยาง เนี่ยน้ำแดงนะครับเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับ เนี่ยทางนี้ไฟ ถ้าไฟมาจากตรงนี้นะ หนีไฟตรงนี้ก็เจอน้ำนะครับบ่อน้ำครับ ไม่ต้องกลัวไฟเลยครับ โดดลงน้ำเลย นี่ฮะ บรรยากาศนะครับเป็นสวนยางนะครับเนาะ โอ้หาปลาซะอันนี้น่าจะเป็นคลองธรรมชาติมั้งครับเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นคลองธรรมชาตินะผมว่า เนี่ย มีท่อออกมาด้วย โอ้สายด่าง เนี่ยสายด่างครับ นี่ โอ้ปลาน้ำแดงครับเต็มถุงอะยะเลยครับคุณนะ ได้บ่ครับ ได้บ่ ได้บ่ปลา โอ้ด่างยักเส้น ห้าร้อย หาหอย บ่หาหอยนึกว่า <laughs> ครับ หาหาหอย หอยขมครับ นัวยำ มา เดี๋ยวไปหา รถไถครับ พี่คนที่ซื้อนี่อยู่กรุงเทพนะครับคนที่ซื้อนะอันนี้น่าจะเป็นน้องชายแกนะครับ นะฮะ นี่ เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอเอารถไถนะครับรถรถไถมาดัน ตูดแล้วก็ก็ ปิดครับ ปิดจ็อบ น่าจะปิดจ็อบสงกรานต์ครับ น่าจะหมดแล้วนะครับก็ใครที่กลับต่างจังหวัดก็ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับช่วงนี้รถติดเลยนะครับขากลับผมว่าน่าจะ ติดแล้วฮะ เพราะว่าตอนขามานี่โอ้โหเส้นนี้ติดมากเลยครับเส้น น่าจะไปติดตรงนางรองนะฮะ มาเดี๋ยวหารถไถมาดันเข้ามาครับ เดี๋ยวค่อยมาปิดคลิปกันนะครับผม เนี่ยเสร็จเรียบร้อยครับ
ไทยลงยูทูบหรืออีพีป่ะครับ
ครับ
ไปแล้วป่ะ
นะฮะ
ได้ป่ะนี่
ทางนี้ก็โอเคเลย เนี่ยใช้รถไถครับดันมาเมื่อกี้นะครับ เนี่ย เนี่ยหัวหน้ารอแล้วรอกลับบ้าน <laughs> ดูครับ มันผุครับพวกนี้มันผุ มันโดนแล้วเนาะ เนี่ย บ้านสวนครับ สเตนเลสเงาๆเลย แกชอบสะสมของเก่านะครับดูครับตะเกียงตะเกียง ไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยครับ ขากลับในสงสัยรถจะติดแน่นอนแล้วครับเนี่ย ไปคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ